สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sound Tech Studio Production ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ปกคลิป เพื่อดึงดูดความน่าสนใจของท่านผู้ชมเนาะซึ่งคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะนะ แต่ยังไม่รู้บ้างนั่นแหละนะ ซึ่งผมจะมาสอนวิธีการใส่ปก คลิป YouTube นั่นเองเนาะถ้าเป็นปกช่อง YouTube นี่มันจะคนละอย่างกันนะครับนะ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยนะครับนะ ซึ่งวิธีการใส่นะครับก็จะใส่ได้หลายหลายทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Studio หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube ธรรมดานะคะนะ อัปเดตล่าสุดนะคะนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำใน YouTube กันแล้วกันเนาะ เพราะว่า YouTube เนี่ยอัปเดตเข้ามาก็จะมีฟังก์ชันในการใส่ปกช่อง ฟังก์ชันการใส่ปกคลิปบ้างนี่แหละ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ต้องมีอยู่แล้วนะ ให้เข้าไปที่ ช่องของตัวเองนะครับนะ พอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับนะ ซึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่ายอดวิวของผมมันน้อย ซึ่งตัวช่วยหลักๆก็คือให้ ใส่ปกคลิปไว้นะครับนะ ให้เข้าไปที่จัดการวิดีโอนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งสังเกตได้ว่าการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์นี่คือไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค ให้กดไอตัวสามขีดนี่นะครับนะ เห็นที่ผมกดไหมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย และกดเข้าไปที่แก้ไข พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอฟังก์ชันหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะ ให้กดเข้าไปที่ตัวบวกรูปภาพนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมีรูปภาพขนาดย่อนะครับนะ อยู่สามรูปภาพเนาะ อันนี้ก็คือมันไม่สวยอะไรนะ ซึ่งถ้าอยากให้มันโดดเด่นขึ้น ให้กดเข้าไปที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง พอเข้ามาแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับนะ นี่ครับ ก็จะเด้งเข้ามาอยู่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะ ผมจะเลือกเป็นปกคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่ครับ ผมเพิ่งทำในแคนว่ามาเลยนะ ฝนตกวันแรกอุตรดิตถ์นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสนใจนั่นเองนะครับนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึกนะครับ อัปเดตวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับนะ ก็เป็นคลิปแบบมีสาระง่ายๆนะครับนะ ใครอยากจะทำก็ลองทำดูเลยนะครับนะ ก็เคล็ดลับนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ซึ่งผมขอฝากไว้ให้กับท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันแล้วกัน และอย่าลืมเจอกันใหม่ภายคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย